มาแล้วหนึ่งตัวได้มาแล้ว ค่อยลงมาลูกค่อยๆลงมา
ว่าเรา
หนึ่งตัวแล้วนะครับ
เอาถุงมา
โอ้ย งูเขียวเข้าร้านครับผม ตัวนี้มันบ่มีพิษเด้อเนาะ งูนี่ตัวนี้เนาะ
มีเนาะ
ฮะ
มีคือกัน
ฆ่าไป
ฮะ
อันนี้น่าจะไข่
เอาไปปล่อย เอาไปปล่อยครับ เขียว
จะตายไหมนี่ เบาๆหน่อยสิ มันจะตายนะ
เอาใส่ถุง
เดี๋ยวก็งับมือหรอก เข้าไปในกระสอบเรียบร้อย ทำไงเขาจะออกได้อะ
มันกำลังรับอยู่
เออ